ปลาเห็ดขมก็แวะเก็บเห็ดขมกันพี่น้อง
เออ เห็ดขมเห็ดขมเห็ดหน้าขาวบน
เห็ดขมอืม เออคุณน่ะเห็ดหน้าขาวพี่น้อง
จะถึงไอ้หมองล่างอยู่บ่ล่ะ
อืม เป็นเห็ดหน้าขาวนะ บาดบ่น้อยแล้ววันนี้ บาดงามๆเลยพี่น้อง
ดอกตูมด้วยนะข้างล่าง
เออ
โอ้ ดอกนะ
ทานยังไงอันนี้ทานยังบ่ทันใหม่
บ่เห็น
นะ
จักดอก สองดอก
สองดอกโอ้
ว้า
สองดอกก็เต็มตะกร้าแล้ว
อืม
สวย
สวยเลย
อืมอย่างสวยเลย
สวัสดีครับผมบ่าวตี อยากช่องอีสานสูตรด้วยครับ บูแมนโจรไตเด้ วันนี้มาเก็บเห็ดแล้วพี่น้อง เรามาเก็บเห็ดกันที่ป่าอย่างนะ เออมาพี่น้อง มาแล้วเห็ดระโงก บานเพอเวอร์เลยบ่นี่
บานเลย
<laughs> เออ
เออบานเลย
สองดอกแรกสองดอกแรก
สองดอกแรกนี่มันบานแล้ว
ของปีนี้ของปีนี้นะมาดู
เออ
บานหมด
บานหมด
มาสำรวจป่าพี่น้องวันนี้ Geography อีสานสูตร ขึ้นมาแล้วน่าจะหลายเขาแล้ว บ่พอได้จากเห็ดระโงก แต่ทีมงานพอแล้วสองดอกบานๆยังกาบานอยู่เนี่ยนี่ โอ้บรรยากาศฝนไปแต่ตกพี่น้องฟ้าครึ้ม มาจ้า เจอสาวตอมกันเลย สำรวจโลกวันนี้โอ้โหน้อง บานเฮอเวอร์เลย ละโงกอยู่บ่ เออละโงกนะ ดอกหนึ่งพี่น้องนะ เขี่ยเบิ้งเนี่ยไม่มีใครมัน งามบ่นะ
โอ้โห ปลาดอก
โอ้ ดอกงามเลยจ้าปีนี้ดอกงาม มาถึงปลาให้ผมก็แวะเก็บให้ผมกันพี่น้อง
เออ เห็ดขมเห็ดขมเห็ดหน้าขาวบน
เห็ดขมอืม เออคุณน่ะเห็ดหน้าขาวพี่น้อง
จะถึงไอ้หมองล่างอยู่บ่ล่ะ
อืม เป็นเห็ดหน้าขาวนะ ขาวอีหลี ปลาเห็ดขมมีเห็ดหน้าขาว ได้เฮ็ดอะไรก็ แตกๆก่อนนั่นเลยนะ สิหอดข้างล่างวะเนี่ย
ถึงข้างล่างบ่
อืม
อ่ะ ไปต่อ
ไปต่อไปต่อกับเห็ดชุดแรก ปลาเห็ดขมเป็นปลายูคาด้วยพี่น้องคุณนะ มีแต่ต้นยูคา ไปต่อไปต่อ ปาดข้าเจ้าขึ้นมาก่อน โอ้ย
ไหนเขากินนะครับ
เห็นเห็ดบาดบ่น้อยแล้ววันนี้ บาดงามๆเลยพี่น้อง บาด
ปากกามาบ่
เออ
บานเพ้อเวอร์อยู่ดิ
โอ้ย
ไปไปบุ๊ก
ไปบุกแล้ว
โอ้แสดงว่าออกแล้วนี่ออกแล้ว
ออกแล้วแต่บ่รู้ป่าไหน
เออเดินจนหลงแล้วเลย โอ
จักป่าเข้าปัญญาสำรวจ
้ เขาสำรวจอันนี้นะ เจ้าเซียนนี่หลีได้หลายได้หลาย อู้พี่น้อง ออกแล้วเฮละโงออกแล้ว เขาได้ดอกบานนะเขาไม่ได้ดอกตุ้มเลยบัดนี้ อือคักคักพี่น้อง
เขาขามาหรือเปล่า
สงสัยเขาจีไปไปเจ้าก็ไปพ่อเจ้าเด้อไป
น้ำยังบ่ทันมีพี่น้อง
เขาเฮ็ดยังไงดอก ไปหัว
น้ำยังบ่ทันมี บ่ทันได้ไหล
หวกตัวน่ะ
เออมีหวกอยู่
หวกกบตัวนั้นน่ะตีน่ะโอ้ตัวใหญ่เหรอ
เออหวกกบ
หวกกบสมตมตรงนี้มันตัวใหญ่น่ะนะ
หวกกบ ไหน
ว้าย
บอปีมาสอนเอา
เออหวกกบหวกกบ
มันสิลงได้เลิกเห็นน่ะ ไปแม่ไปเด้อไปเด้อทุกคนก็สิไปหาเห็ด
เอาก็ ก็เหยียบอยู่นี่หรอวะ
อืม
เจ้าเป็นอีหยังล่ะน่ะ
ไปแล้วเจ้าเจ้าทินเจ้าทิน
หมากัดเจ้าบ่
เออเอาไป เจ้าทินเจ้าทินเด
โอ้ยอย่าเห็นเลย้
อเจ้าทินก็ให้อยู่หั่นละอืม
บ่เพิ่นว่าน้องกินน้ำ
เออลงมากินน้ำบ่
อืม เพิ่นมากินน้ำต้มแรงก็บ่มีห้องน้ำเนาะ
พญาเพิ่น เอาไปไปพญาเพิ่นอย่าตื่นแล้วเนี่ยไปเดี๋ยว
ทุกคนบ่เฮ็ดหยังให้ดอกทุกคนก็ไปเพราะทุกคน
เออ ไปแล้วไปแล้ว
ทางไผทางมันพุ่นล่ะเจ้าก็ไปหากินเพราะเจ้าเขาก็หากินเพราะทุกคนให้ทุกคนโชคได้เด้อ
วันนี้แม่กะทีมสำรวจโลก สำรวจป่า geography เซียนเพนสองเซียนสอนแล้วก็
โอ้แม่งอันนั้น
เซียนต่อม
แม่งโตมน้องคุ้ยน่ะนะ
สำรวจโลก ป่าเฮ็ดพี่น้องป่าอีหลี
มึงวาสนาเฮ็ดละโงกบ่ได้ <laughs> ได้ผักไปกินแทนนะจ้า
การยาววะ
ผักกาดหญ้า มึง อ่ะเห็ดละโงกเต็มเลยนี่ <laughs> ละโงกม่วง
ละโงกม่วงนะ ละโงกขมละโงกขม
เออ
โอ้ ปัจจุบันนะอีสานสู้มีเห็นละโงกม่วง
เออ ละโงกขม ไปต่อพี่น้องไปต่อ เป็นป่าล้วนๆพี่น้อง มาสำรวจป่าอีกแล้ว คุณนะ นี่จ้ะ
เห็ดนางงัว
หน้าวัวบ่
เออ นี่
หน้าวัวใหญ่
มีดอกตูมด้วยนะข้างล่าง
เออ
โอ้ ดอกนั้น
โอ้โหดอกไง โอ้โหจนเน่า
อันนี้อันนี้ เห็ดทานนี่เปื่อย
เฮ็ดทานพี่น้องจนเปื่อยเน่าไปแล้วปุ่นนะ
ดอกเดียว
อืมได้ดอกเดียว โอ้
กินได้ดอกนี้ยังแน่นอยู่
ไหนเบิ่งดีๆเนี่ยทานมัน
เห็ดทาน
ทานอีหลีเฮ็ดไฟไหม้บ่นี่ อี ไหนป้าดไปครับ
เออเต็มตะกร้าคุณลาพวกเนี้ยล่ะ
คุณนะ
ป้าด โอ้โห
โอ้
สามดอกนี่ เต็มตะกร้าผู้บู้ป้าด
ทาน
เอาโชคล่ะ
ทานยังไงอันนี้ทานยังบ่ทันใหม่
บ่เห็น
นะ
จักดอก
สองดอก
สองดอกโอ้
ว้า
สองดอกก็เต็มตะกร้าละ
อืม
เต็มตะกร้าแล้วจ้า
อืม
กลับบ่
ว้า
<laughs>
อิ๊วสวยสวยงาม
อืมอืมสวยงามสวยงาม
คุณนายเฮ็ดนาอันง่วงอันนั้นกระดอกห้าวอย่างนั้นเนาะ
อืม หาใหญ่ๆหาใหญ่ๆเดินหาไปอีกเดินหาอีก
เอาไปทางนี้บ่
เออเนี่ยขึ้นเขาขึ้นไปข้างบนนี่แหละ เป็นทางขึ้นไปอยู่
อืม
ไปอ้าวนี่ไง ไปตรงนี้มีอีก
แน่
โอ้ยเกือบย่ำ
บ่ไปเทียบเงามันหุ่น
เออพูน่ะ เดินมาถ่าย <laughs> โอ้เปื่อย
แต่มันไอ้เปื่อยแล้ว
เป็นกระยางขาย
เปื่อยเอาไว้นี่บ่
ยังได้อยู่แข็งอยู่
แข็งอยู่
กูบ่เห็นเลย
พูน่ะเออ แข็งอยู่
อันนี้เอาไว้เป็นเชื่อ
แต่ทำทำ
เออเอาไว้ไปเชื่อจ้าไหนเน่านะโอเค
หาอีกหาอีกอยู่น้ำพวกนี้ละ
เออหาอีกรอบๆนี่หาอีกหาอีก
หาอีกเนี่ย มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ
เออมันอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
เห็ดถ่านมันบ่เห็นด้วย
บ่เห็นเรื่อยนั่นกันดำดำนั่นน่ะ
ดำโพด
อืมดำโอ้สวยแท้
อืม มาแล้วเห็ดละโงกงาม
นั่นมาแล้วหนึ่งดอกนั่น
มาแล้วหนึ่งดอกงามงาม
เออ
มาเลยมาเลยโอ้ยเห็นไหมพี่น้อง
คืองามแท้ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วถึงปลาละโงกแล้วเก็บเลย
สวย
สวยเลย
อืมอย่างสวยเลย
โอ้กำลังตูมกำลังตูม
โอ้ยบ่ได้เนี่ยบ่จักสิบดอกนี่บ่เนาะ
นะ หาอีกหาอีก
สวย อืม
กำลังออกเออดอกใหญ่ดอกใหญ่เลยวะนี่
โอ้ยพอแล้วพอแล้วมาถึงทางแล้วมั้ง
เออเฮ็ดละโงกหลายบ่เออ
ไป
มาพี่น้องโอ้ยได้อีกดอกหนึ่งเจออีกดอกแล้วเฮ็ดละโงกโอ้ยตีตีซะบ่เอ้ย
โอ้ยนั่นน่ะเขาจ่ายลงมายัง เออ
นั่นนะ งามอ้าวครับ เจออีกแล้ว
สวยโอ้ยหายากแค่เนาะเห็ดนี่มันออกใหม่เนาะ
หายากหายาก อืม อือ หาต่อดูปลามันพี่น้อง
ธรรมดา สำรวจปะ เออเขาเขายางใจลงมาผิดผีนี่
สิเบิ่งเห็น นะพี่น้องสรุปผลประกอบการ
โอ้
จากไอ้ก็เซียนเก็บเห็ดกลายเป็นไอ้
โอ้ เปิ้น
ผู้ประสบภัยหลงป่า <laughs> มาเปิดป่าใหม่พากันหลงพี่น้องเออมา
เปิดป่า เปิดป่าใหม่เนาะ
หาทางกลับได้อยู่
โอ้ยบ่ได้ดอก
โอ้โห เซียนสอน
บ่ได้
เอ้
โอ้ยเห็ดละโงกยังมีอยู่
ยละโงกละโงกอืมเห็ดละโงกออกแล้วจ้ะ
ของเราเราไม่มี
นี่ เซียนเห็นบ่โถ หมุนนะ
จะมุนแล้ว
เอาไว้ปวด <laughs> ปวด
ลงป่าจะมุนแล้ว
อันนี้
เห็ดละโงกดำเห็ดละโงกดำ
โงกดำ เห็ดละโงกดำกับไอ้เฮกละโงกขม
ได้เป็นละโงกดำกับละโงกแร่
เออ โอ
อยู่ใส่ละเห็ดละโงกบ่เห
้ ละโงกขม็นะ
น
เออออกแล้วจ้าเห็ดละโงกขมนะโอ้ย ไปพี่น้องปลาที่คุ้นเคย
โหลดอันนั้นอันนั้นได้เด้อมันสิ เฮ็ดสิมุน
และแล้วเราก็ได้กินแกงเห็ดสมใจจ้า